สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขออธิบายเกี่ยวกับเครื่อง Diffuser นะครับซึ่งเครื่อง Diffuser เนี่ยก็คือเครื่อง กระจายน้ำมันหอมระเหยนะครับซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นเครื่องที่บอกว่าพิเศษมากนะครับเป็นเครื่องแบบขนาดพกพานะครับถ้าเรามองดูก็เป็นเหมือนกับแก้วน้ำแก้วหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะพกไปที่ไหนก็ได้ เครื่อง Diffuser ตัวนี้นะครับก็ต้องตอบว่าเครื่องตัวนี้เป็นรุ่น Pilot นะครับเครื่อง Pilot นะครับก็จะมาพร้อมกล่องอย่างดีนะครับแล้วก็มีกระเป๋าหนึ่งใบแล้วก็มีเครื่องนะครับโดยเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องแบบพกพาซึ่งนั่นหมายความว่าเราสามารถชาร์จไฟเข้าไปที่เครื่องนี้นะครับและจากนั้นก็พกไปที่ไหนก็ได้นะครับโดยที่เครื่องนี้เองเนี่ยใช้ระยะเวลาในการชาร์จก็ประมาณสามชั่วโมงนะครับแล้วก็จากนั้นก็สามารถใช้งานได้สามชั่วโมงนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นซึ่งก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้แบบเปิดไฟหรือปิดไฟนะครับโอเค เบื้องต้นเดี๋ยวขอดูก่อนว่า ถ้าเราซื้อมานะครับในชุดนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างแน่นอนครับก็จะมีตัวเครื่องนะครับแล้วก็จะมีกระเป๋ามาให้ด้วยนะครับซึ่งกระเป๋าลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับพอเปิดออกมาแล้วนะครับภายในกระเป๋าเองก็จะมีหน้าตาประมาณแบบนี้ ประมาณแบบนี้นะครับก็จะมี ที่ใส่นะครับน้ำหอมนะครับแล้วก็จะมีชั้น มีช่องนะครับสำหรับที่ เก็บตัวสายชาร์จนะครับโดยเครื่องนี้จะมีสายชาร์จมาให้นะครับก็จะเป็นสายหัว ยู เอส บี กับหัวชาร์จก็เสียบเข้าไปกับ เครื่องนี้นะครับแล้วก็ตัวหัว ยู เอส บี นะครับเขาก็จะมีเครื่อง หัวนะครับที่เป็นตัว charger นะครับที่ใช้กับในรถได้นะครับแต่จะไม่มีหัวที่เป็นหัวชาร์จนะครับซึ่งเราสามารถใช้ หัวชาร์จมือถือรุ่นไหนก็ได้นะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ชาร์จแบตได้กรณีใช้ไฟบ้านนะครับโอเคอันนี้คือเป็นอุปกรณ์ที่มากันกับในชุดตัวนี้นะครับ เก็บก่อน จากนั้น มาดูวิธีการใช้เครื่องตัวนี้นะครับเครื่องตัวนี้นะครับวิธีการใช้ก็บอกว่าสุดแสนจะง่ายนะครับก็จะมีแค่ฝากับตัวเครื่องแค่นี้เองนะครับแล้วจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไป นะครับเติมน้ำลงไปก็เขาก็จะมีเลเวลบอกว่าถึงขีด max นะครับซึ่งการใช้น้ำตัวนี้ ไม่ถึง ห้าสิบมิลลิลิตร เลยนะครับน้อยมากนะครับแล้วก็อยู่ได้ประมาณสักสามชั่วโมงนะครับพอใส่เข้าไปจากนั้นเราก็สามารถเติม essential oil นะครับที่เราต้องการสมมติตัวนี้คือผมใช้ตัว peppermint นะครับหยดลงไปสักสองหยดนะครับ อ่าหยดลงไปสองหยดนะครับหลังจากนั้นพอดีว่าในนี้มีน้ำอยู่แล้วนะครับก็พอมีน้ำเสร็จปุ๊บเราก็ปิดฝานะครับปิดฝาไปจากนั้นเราก็จะเห็นปุ่มนะครับปุ่มก็คือแค่ปุ่มเดียวซึ่งมันจะมีทั้งหมดสาม step ด้วยกัน step แรกก็คือกดหนึ่งทีนะครับก็จะมีไอระเหยขึ้นมาอันนี้เห็นไอเหไอระเหยไหมฮะก็จะเป็นไอน้ำขึ้นมานะครับซึ่งเขาก็จะพาน้ำมันหอมระเหยออกมาด้วยนะครับเราก็จะได้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยหลังจากที่ไอน้ำระเหยออกสู่อากาศจนหมดนะครับอ่าแล้วก็จะมีไฟสีส้มๆนะครับเป็นขอบอันนี้คือเหมาะกับตอนกลางคืนนะครับจากนั้นกดอีกทีนึงก็จะปิดนะครับก็จะมีแค่เฉพาะไอขึ้นมานะครับแล้วก็กดอีกหนึ่งทีก็เป็นการปิดเครื่องนะครับง่ายมากนะครับเพราะงั้นเครื่องนี้ก็จะมีแค่สาม step กดหนึ่งทีก็จะเป็นมีไอแล้วก็จะเป็นไฟนะครับมาพร้อมกับไฟกดอีกหนึ่งทีนะครับกดปุ่มอีกหนึ่งทีก็จะมีเฉพาะไอที่ขึ้นมานะครับโดยไม่มีไฟแล้วกดอีกหนึ่งทีก็คือปิดนะครับใช้งานง่ายมากนะครับอ่าจากนั้นเราก็สามารถที่จะหยิบเครื่องตัวนี้คือใช้ได้ทั้งในรถนะครับรถยนต์ของเรานะครับก็เพื่อที่จะใส่กลิ่นก็คือให้เช่นเลมอนเปปเปอร์มินต์ให้เราสดชื่นในระหว่างการเดินทางหรือจะหยดออนกาศนะครับเพื่อที่จะปกป้องเชื้อโรคอะไรต่างๆเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่อยู่ในอากาศตอนที่เราขับออกไปข้างนอกนะครับก็ช่วยทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะครับหรือจะเป็นกลิ่นอื่นๆนะครับก็สามารถใส่ได้เพื่อที่จะปรับอารมณ์ของเราในระหว่างการขับรถยกเว้นอย่าใส่กลิ่นที่ทำให้เรา calm หรือทำให้เรารู้สึกสงบแล้วก็นอนหลับนะครับพวกลาเวนเดอร์ Serenity หรือ Calm อะไรพวกนี้อย่าใส่เข้าไปนะครับโอเคแล้วจากนั้นเราก็สามารถที่จะหยิบเครื่องตัวนี้เอาไปไว้ใช้ในห้องนอนได้โดยเฉพาะห้องคอนโดนะครับซึ่งพื้นที่เล็กๆนะครับประมาณหนึ่งเตียงแล้วก็มีพื้นที่เราเดินเนี่ยเป็นห้องสตูดิโอเนี่ยเหมาะมากนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้ให้เขาเรียกครอบคลุมพื้นที่ไม่เกินยี่สิบตารางเมตรนะครับเราก็สามารถที่จะได้กลิ่นตอนนอนนะครับขึ้นเราก็เปิดไว้สักสองชั่วโมงนะครับก่อนนอนก็จะทำให้เราช่วย relax แล้วก็ผ่อนคลายด้วยฮะเป็นไงครับแค่เครื่องเดียวนะครับเราสามารถที่จะใช้กลิ่นนะครับแล้วก็เสริมบรรยากาศในการทำงานได้ตลอดทั้งวันตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนเดินทางไปที่ทำงานแล้วก็พกติดเข้าไปในห้องทำงานด้วยก็ตั้งไว้ที่บนโต๊ะนะครับแล้วจากนั้นเราก็เปิดเครื่องเท่านั้นเองนะครับเราก็จะได้กลิ่นที่สร้างบรรยากาศในการทำงานให้กับเราได้ตลอดทั้งวันกลับถึงบ้านก็หยิบเครื่องนี้มาวางไว้บนหัวนอนใส่กลิ่นพวกลาเวนเดอร์หรือกลิ่นที่ทำให้ช่วยในการผ่อนคลายแล้วก็ให้เราหลับลึกนะครับเพียงเท่านี้ครับเราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยเครื่องกระจายกลิ่นตัวนี้นะครับคลิปต่อไปนะครับก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ Essential Oil นะครับมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ